กระทรวงการคลังได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีในเรื่องคนละครึ่งพลัสเฟส 2 นี่คือข่าวดีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการปรับตัวในยุคดิจิทัล ในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 18 พฤศจิกายนกระทรวงการคลังได้เสนอแนวทางการเติมเงินให้กับผู้ประกอบการขนาดย่อมในโครงการคนละครึ่งพลัส ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยสนับสนุนให้พวกเขาเรียนรู้ทักษะใหม่ Reskill หรือพัฒนาทักษะ Upskill เพื่อเตรียมตัวในยุคดิจิทัล แต่ที่น่าสนใจคือการเติมเงินเฟส 2 นี้จะมีข้อจำกัดในเงินที่จะได้รับ ซึ่งกระทรวงการคลังกำลังพิจารณาว่าจะเติมเงินให้กับแต่ละคนไม่เกิน 4,000 บาทเท่านั้น แต่ยังไม่มีข้อมูลเป็นที่รู้ทันทีว่าจะเติมเงินให้แต่ละคนเท่าไหร่นี่อาจเป็นประเด็นร้อนแรงที่อาจก่อให้เกิดความคิดเห็นแตกต่างกัน และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดการเติมเงินเฟส 2 นี้ ไม่ใช่การจัดสรรงบประมาณล่วงหน้า แต่เป็นการพิจารณาจากแหล่งเงินที่มีอยู่ ซึ่งกระทรวงการคลังต้องการให้ประชาชนเข้าสู่ระบบภาษีเพื่อความสะดวกในการรับสวัสดิการรัฐในอนาคต และยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกด้วย นายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดีอี ได้เสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบในเรื่องการห้ามหน่วยงานภาครัฐส่งข้อความ SMS หรืออีเมลแนบลิงก์ให้กับประชาชนเพื่อป้องกันการหลอกลวงทางออนไลน์ ถ้าหากมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่แนบลิงก์ประชาชนจะรู้สึกมั่นใจขึ้นว่าไม่ใช่ลิงก์ปลอม คุณคิดว่าการเติมเงินเฟส 2 นี้เป็นแนวทางที่เหมาะสมหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น มาร่วมกันอภิปรายและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเรา